สวีทมากแอฟนนกุล แต่งสวยหล่อควงแขนโกอินเตอร์ ควงคู่บินตรงไปร่วมงานระดับอินเตอร์ที่มาเก๊าสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์งานนี้บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งหล่อทั้งคู่ที่สำคัญมีโชว์มุมความคลั่งรักเบาๆเรียกเสียงกรี๊ดได้ไม่น้อยทีเดียวส่วนงานนี้พี่แอฟน้องนนกุลก็มีแอบเขินแบบเบาๆเดินไปยิ้มไปแฮปปี้เวอร์เลยค่ะค่ะก็เรียกว่าหวานกันแบบสุดๆนะคะสำหรับคู่รักแห่งวงการบันเทิงไทยนะคะอย่างแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์งานนี้ทั้งคู่นั้นก็บินตรงไปที่มาเก๊าเพื่อร่วมงานนะคะบอกเลยค่ะว่างานนี้ทั้งคู่นั้นนอกจากจะสวยแล้วก็ยังหวานมากๆนะคะเรียกว่างานนี้มาเก๊าหวานเป็นน้ำตาลเลยค่ะเราได้ประมวลภาพมาให้ชมกันแล้วนะคะเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ